อยู่กับเบียร์หน่อยครับผม มา นะ มาเบิ่งอาจารย์อาร์ต เร่หินครับคูเร่หิน ไม่ใช่คูเร่หินเอ่อ เปิดหน้าดินออกครับเปิดหน้าดินออกแล้วก็ แล้วก็จะเอาหินด้านล่างครับผม เพราะว่าหน้าดิน เราไม่เอาครับเราจะเอาหิน หินลูกรัง นะ อ่ะชมการทำงานไว้ครับ ของเจ้าแคท สามสองศูนย์ บี นะ เป็น แคทตัว ไหนนะครับ น่าจะก่อน ก่อนอะไรนะ ศูนย์ ดี ซี หรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะผมก็พูด <laughs> พูด ดูหรือว่าเดานะครับ หรือว่าข้อมูลยังไงก็ ชมไปครับการทำงานของเจ้าแคท ชมไปบ่นไปครับ <laughs> ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับหากผิดพลาดกัน เฮฮากันไปครับผมไม่ซีเรียสครับ เจ้าร็อกกี้ ร้อยเก้าห้า รถด่วนซอวิบูลรถด่วนทีมงานครับคันนี้ อืม โอ้ ยังใช้งานได้ดีครับ ไฟฟ้าเต็มนะครับคันนี้ ช่องล่างแท็กใหญ่ แท็กใหญ่แท็กเต็มครับ เมื่อกี้นี้ไม่ไม่ลั่นเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ค่อยได้ยินเลยนะครับคันนี้ ไปทำมุ้ง น่าชมเลย ตั้งครึ่ง <laughs> ไม่เป็นไรครับมันก็มีลั่นมากนะครับ พูดแล้ว <laughs> โอเคครับ ถ้าไม่ลั่นนี่เขาเรียกเขาไม่เรียก รถแมคโครว่างั้นนะ <laughs> ใช่ไหมครับ มันต้องลั่นนะมันต้องมันต้องลั่นนะถึงจะรู้ว่าเอ้ยแมคโครขุดอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะประมาณนี้ครับ <laughs> สมัยเด็กๆนะสมัยเด็กๆนี่ได้ยินเสียงมุงกี้นี่โอ้รู้เลยครับว่าแมคโครตักที่ไหนครับ เอายังยัง แถมหน่อยแถมหน่อยจานอาร์ต นี่ครับโอ้ งานเที่ยวก็ใส่หลายโพด วายสันอ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับผม